สวัสดีค่ะวันนี้จะพาไปชมการจัดส่งสินค้าไปต่างประเทศกันค่ะโดยในวันนี้บริษัทของเรามีการส่งสินค้าไปต่างประเทศเป็นเครื่องตัดอ้อย2รุ่นด้วยกันรุ่นที่1รุ่น s 1 6 m ใช้กับรถแท็กเตอร์70แรงม้าขึ้นไปความสามารถในการตัดต่อวัน80 2 0 0ตันค่ะรุ่นที่2จะเป็นรุ่น t 9 0 0ใช้กับรถแท็กเตอร์7จแรงม้าขึ้นไป ความสามารถในการตัดต่อวนัน80-100ตันค่ะ